สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา FC ทุกๆท่านนะคะ มารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะแอดก็จะให้เด่นอยู่ที่1นะคะ วิ่ง4นะคะ และก็วิ่ง9นะคะ ก็จะเข้าสำหรับชุดตัวรองนะคะ19 12 และก็6996นะคะ เข้า6ตัวนะคะสำหรับชุดตัวรองงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะสำหรับงวดนี้นะคะแอดก็จะให้เด่นนะคะ เด่นอยู่ที่5นะคะ วิ่ง1แล้วก็วิ่ง6นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ5นะคะแอดก็จะให้5115 5225 5335แล้วก็5885นะคะ1นะคะแอดก็จะให้1001 1661 1771แล้วก็1881นะคะ6นะคะแอดก็จะให้6006 6226 6446 แล้วก็6556นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับ5นะคะแอดก็จะชอบ51 5กับ58นะคะ52กับ53ก็เป็นตัวรองนะคะ1นะคะแอดก็จะชอบ10 10กับ17นะคะ16กับ18ก็เป็นตัวรองนะคะ ลองไว้กันไว้นะคะ6นะคะแอดก็จะชอบ60 60กับ65นะคะ62กับ64ก็เป็นตัวรองเช่นเคยนะคะลองไว้กันไว้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้55 11แล้วก็66นะคะ ชุด3ตัว ชุด3ตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้251 910 965แล้วก็516นะคะ ไปสรุปผลตัวเด่นกับตัวรองงวดนี้นะคะ ชุดตัวเด่นงวดนี้นะคะก็จะมี5115 5885 1001 1771 6006แล้วก็6556นะคะ สำหรับชุดตัวรอง ก็จะดึง55ลงมาเป็นตัวเด่นงวดนี้นะคะ สำหรับชุดตัวรองนะคะก็จะมี5225 5335 1661 1881 6226 6446ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่8นะคะ เดือนพฤษภาคม 2567 นะคะ ไปดูชุดตัวกันนะคะ กันนะคะ 5 นะคะ แอดก็จะกันให้ที่ 59 นะคะ 1 นะคะ ก็จะกันให้ที่ 19 นะคะ 6 6 นะคะ แอดก็จะกันให้ที่ 68 นะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 8 นะคะ เดือนพฤษภาคม 2567 นะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ผ่านได้นะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ FC ทุกๆ ท่านนะคะ มีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ทางช่องนะคะต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้ง FC เก่านะคะ และ FC ใหม่ทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมมาเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะ ได้นำเสนอตัวเลขสวยๆ ให้ FC ทุกๆ ท่านได้รับชมนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ